เสียงหล่อนะครับ ขึ้นมาถอดมงคลให้กับแสนชัย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม
ครับเป็นผู้คำวอดในวงการมวยไทยครับอาจารย์สุรัตน์สิงห์หล่อนี่นะฮะ
อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับสามารถที่จะส่งข้อความนะครับร่วมสนุกกับไทยไฟท์ได้นะครับอะไรที่คุณภูมิใจในความเป็นไทยครับ ก็ สี่แปดสาม แปดหนึ่งหกหก
ครับ
สี่แปดสาม แปดหนึ่งหกหก นะครับเสียค่าส่งครั้งละหกบาทก็จะมีกางเกงมวยไทยไฟท์พร้อมลายเซ็นนักมวยไทยไฟท์จำนวนสิบรางวัลนะครับบัตรเข้าสวนน้ำวานานาว่าหัวหินจำนวนสิบท่านท่านละสองใบด้วยกัน
โอ้ส่งกันมาเยอะๆครับอะไรที่ท่านภูมิใจในความเป็นไทยผมว่าไม่ยากเลยฮะเพราะเราเป็นคนไทยสายเลือดไทยอะไรที่ภูมิใจส่งกันมาเยอะๆครับ
ค่อนข้างจะหลากหลายทีเดียวนะครับขอบคุณครับเครื่องดื่มตราช้างบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยบริษัทน้ำมันหล่อลื่น ผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่นปตทเดอะมูฟวิ่งอินโนเวชั่นนะครับธนาคารออมสินนะครับอ้าวหงายท้องซะแล้วครับ
กระโดดเตะครับตรงนี้กระโดดสลับขาเตะซ้ายโอ้โหแสนชัยขึ้นมากระโดดสับขาหลอก กระโดดศอกไปทีหนึ่ง หลากหลายครับนี่แหละครับ ดูว่าสมฉายาเขาหรือเปล่า
เหมือน เหมือนเหาะเหินเดินอากาศได้ครับแสนชัยครับ
ชาติก่อนเป็นลิงก็ไม่รู้
<laughs>
ไม่ยังกับหนุมาน
โอ้ เสียเปรียบช่วงเยอะนะครับแสนชัยคือชกกับใครก็ไม่ค่อยได้เปรียบรูปร่างอยู่แล้วครับ
โอ้โหถ้าได้เปรียบนี่ก็แปลกแล้วครับ สูงแค่นี้น้ำหนักเท่านี้นะฮะ เป็นนักมวยที่มีความสามารถหลายอย่างฮะเล่นกีฬาได้ดีทุกอย่าง ตะกร้อฟุตบอลก็เล่นดีนะฮะ ก็นี่แหละครับนักกีฬาเราสามารถเป็นได้ทุกอย่างเล่นกีฬาได้ทุกอย่างนี่ดีครับ เพื่อสุขภาพด้วยครับน้องๆหนูๆก็ลองดูนะครับ กีฬาที่ชอบ
กรรมการ กรรมการบนเวทีสมเจตพึ่งแดงนะครับ นี่จาก เพชรบุรีนะครับสมเจตพึ่งแดง
ก็สามสิบนี้ก็เป็นวันเกิดเขาแล้วครับสามสิบกรกฎาคม
ครับผม
แต่วันที่เก้านี้อย่าลืม
วันที่เก้าสิงหาสิ
เนี่ยสิงหาเนี่ย
โอ้โหสมจิตชวนไปไหนอะ
หลังจากวันเกิดเนี่ยจะชวนเข้าไปแล้ว
ชวนไปไหนครับ
สมจิตบุฟเฟ่ทะเลเผา
แถวไหน
อยู่นี่เลยตรงข้ามเวสเกตเลยฮะ
โอ้โหเดี๋ยว
บางใหญ่
ผมให้เพลงหนึ่ง
ซอยวัดลาดประดุก
ผมให้เพลงหนึ่ง
คนท้องกินฟรีนี่เป็นไง
โอ้โห
วันที่เก้าสิงหาครับไปเจอกันครับสมจิตบุฟเฟ่ทะเลเผาในซอยวัดลาดประดุกนะ
ครับไม่ไกลไม่ไกลจากแถวบางใหญ่นะ
ไม่ไกล ครับ นี่
แหมกระแทกหมัดซ้ายแต่วันที่ห้านี่ผมไปนู่นก่อนเลย
ไปไหนฮะ
ไปสงขลาไปสงขลา
ค้างไหม
ค้างครับต้องค้างคืนครับต้องค้างคืนคุณสุพิษพิทักษ์ธรรมจัดมวยรายการใหญ่มาก
ค้างคืนนะ ครับ
อ่าเอ้าวางแข้งซ้ายครับทางด้านของ แสนชัยครับ
โอ้โหลูกนี้
โอ้ย
จิ้มหมัดซ้ายเข้าตรงตรงเข้ากระดองคาง ซ้าย โอ้โหกรรมการโบกมือบ๊ายบายครับนี่คือ โคตรมวยแห่งสยามจริงๆครับ เสียงปรบมือกล้องคอของเซ็นทรัลเวสเกตครับ
คืออาวุธออกหลากหลายครับแสนชัยครับแล้วก็ออกละเอียดด้วยครับวันนี้ครับ
คู่ต่อสู้ไม่รู้ว่าจะป้องกันอย่างไรมีทั้งล่างมีทั้งบนพอเผลอบนก็เตะล่าง
มีความหลากหลายใช่ครับ
พอเตะล่างก็จิ้มหมัดซ้าย
คือความเป็นแสนชัยเนี่ยคู่ต่อสู้ระวังยากได้แน่นอนนะครับเพราะว่าอาวุธทุกลูกนี่ต้องบอกว่าแสนชัยเป็นนักมวยที่ออกอาวุธได้คม
ครับ คือสายตาแกดีด้วย ดูฮะ
ครับ
ดูฮะเผลอจิ้มโชกเข้าไป
เนี่ยครับ โอ้โห คือมันโดนจุดด้วยครับ เต็มกระโดงคางครับแบบนี้ครับเนี่ยครับเกี่ยวนิดเดียวแล้วก็กระแทกหมัดซ้ายตรงเข้าไปครับป้องกันไม่ทันครับ
นี่แหละกำปั้นไม่มีรูครับ โชกเข้าไป
อ่าเรียนเชิญครับคุณเป๊กครับ
เอาละครับ The winner is พี เค แสนชัยมวยไทยยิม from Thailand
ก็จบเร็วนะครับเพียงยกแรกเท่านั้นนะครับทางด้านของแสนชัย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับ เป็นฝ่ายเอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์ทางด้านของยูริบุกวาลอฟได้ในยกแรก พักครู่เดียวนะครับแฟนๆของไซโยกเดี๋ยวกลับมาติดตามกันครับ
รอดูครับขุนศอกอำมหิตมาแล้วครับ